วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบแปด นาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปมทองมาลากุล ณ อยุธยา รองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และรองประธานมูลนิธิอารยศิลป์ สิริวัณณวรีนารีรัตน์ พร้อมคณะกรรมการและคณะทำงานมูลนิธินำผู้แทนธนาคารออมสิน เฝ้าถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิอารยศิลป์ สิริวัณณวรีนารีรัตน์ และนำนิสิตนักศึกษา เฝ้า รับพระราชทานทุนการศึกษา โครงการทุนเรียนดี มูลนิธิอารยศิลป์ สิริวัณณวรีนารีรัตน์ มูลนิธิอารยศิลป์ สิริวัณณวรีนารีรัตน์ ได้ดำเนินการตามพระประสงค์ในการส่งเสริมศิลปะแขนงต่างๆ และสนับสนุนบุคคลที่มีทักษะทางด้านศิลปะ เพื่อให้มีการพัฒนาและเผยแพร่ผลงานทางด้านศิลปะ ให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและสังคม โดยคัดเลือกนิสิตนักศึกษาทางศิลปะ จากสถาบันการศึกษาที่มีการเรียนการสอนทางศิลปะทุกภูมิภาค ยี่สิบสี่ สถาบัน ที่มีผลการเรียนดี มีความสามารถทางศิลปะสูง เพื่อรับพระราชทานรางวัลเรียนดี จำนวน สิบ คน จาก สิบ สถาบันการศึกษา ศาสตราจารย์พิเศษ อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม นำคณะผู้บริหาร นำคณะกรรมการดำเนินงาน และบริหารจัดการทุนการศึกษาทางด้านศิลปะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา อธิการบดีมหาวิทยาลัย อาจารย์ล่ามภาษามือ นิสิตและนักศึกษา เฝ้ารับพระราชทานทุนการศึกษาด้านศิลปะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา จำนวน ห้า คน